เฮ้ย คืออะไรของเธอเนี่ย คือฉันมาครีแล้วเธอก็ยังจะตามฉันมาอีก โอ้โห ก็ฉันพูดบ่อยๆว่ามันไม่ต้องสอบ จะสอบทำดอยอะไรแล้ว หนึ่งเรื่องมนุษย์สอนไม่ได้ สองเรื่องมนุษย์มันรู้เอง สามเรื่องตัวเรามีแต่เราเท่านั้นจะรู้ได้ มันจะผ่านไม่ผ่านทำดอยอะไรเรา โตเราอะโตเรานะไม่ใช่ตัวเรานะโตเราอะอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย มันทำอะไรได้มาตั้งเยอะมาก แล้วถามว่ามันต้องสอบความเป็นเราไหมอะ ถามหน่อย ใครบ้างสอบหน่อยนะพรุ่งนี้จะหายใจ สอบหน่อยนะ เดี๋ยวอีกวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอายุเพิ่มขึ้น สอบหน่อยนะ เดี๋ยวจะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวา สอบหน่อยนะ เดี๋ยวจะคิดเรื่องนี้ สอบหน่อยนะ เดี๋ยวจะกินอันนี้ สอบหน่อยนะ เดี๋ยวจะฟังอันนี้ สอบหน่อยนะ จะจับอันนี้ สอบหน่อยนะ จะดมอันนี้ สอบหน่อยนะ จะมองอันนี้ ไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีใครนอกจากตัวเรา เราเท่านั้นจะรู้ตัวเรา รู้เราเห็นเราจนหมดตัวเรานี่คือคำของแอมมี่ลอ แอมมี่ลอบอกไว้ชัดมากแล้วมันเป็นอะไรที่ชัดแล้วมันเป็นข้อเฉลย มันเกินกว่าคำถามคำตอบ มันเกินกว่าข้อสรุป มันเฉลยทุกครั้งแล้วมันเป็นอะไร มันเป็นสิ่งที่มันเป็นแก่นแกนด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันรู้ได้ผ่านคอรสอน ก็เอาคอรสอนเนี่ยมาเป็นตัวที่เราจะสามารถสัมผัสมันได้เพราะว่ามันง่ายที่สุด เช่น หิวกิน อิ่มก็พอ ง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำ นึกออกไหมครับ ถ้าเราหมดลมหายใจไปก็จะไปฝังหรือจะไปดองก็แล้วแต่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้ตัวคอรสอนอยู่แล้วถูกไหม เนี่ยครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่เห็นไหมครับ เริ่มต้นตั้งแต่สงกรานต์ พอเริ่มต้นตรงสงกรานต์มันก็เป็นอะไรครับ มันก็เป็นตัวสืบเนื่องมา มันเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ไม่ใช่นักขัตฤกษ์นะ นักขัตฤกษ์เห็นไหมฮะ มันก็สืบเนื่องมาแล้วก็กิน ฟัง ดม มอง ได้ยิน สัมผัส จบไหมครับ ถามว่ามันต้องไปขอใครอะ นึกออกไหมฮะ แน่นอนโอเค ถ้าเรายังดูแลตัวเองไม่ได้เราก็ต้องขอที่พักอาศัย ขออาหาร ขอ status ที่เราจำเป็นบ้างในยามที่เรายังดูแลตัวเองไม่ได้ แต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนเจื้อนทุกคนรวมจะถึงเจ้าของกระชุนด้วย โอ้โห เล่นมา3ข้อเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะดูแลตนเองได้อยู่แล้ว เมื่อดูแลตัวเองได้ก็ดูแลผู้อื่นได้ต่อ เนี่ยครับ สุดยอดแล้วครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เรางงร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกแบบนี้มันจะแน่น่าอยู่ใช่ไหม คอรสอน จบนะ จบเถอะขอร้องฉันจะได้คลี่ โอเค good boy.